Avasesā bhāgamahāsattā bhuñjantu bhikkhū ca samaṇe ca gahaṭṭhā ca yathāsikkhaṃ paṭibujjhantu. สิ่งของวัตถุต่างๆ ทั้งหลายเหล่านี้เราได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะ ผู้ที่เอาน้อมนำเอาเข้ามาเนี่ย เอาเข้ามาด้วยศรัทธาด้วยความบริสุทธิ์แก่คณะสงฆ์ เพราะฉะนั้นเมื่อคณะสงฆ์ได้รับมาเนี่ย เห็นควรว่าจะนำเอาสิ่งที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์เนี่ย ออกมาแจกจ่ายใช้จ่ายกันในหมู่พระสงฆ์ ในหมู่สามเณร ในหมู่คฤหัสถ์ฆราวาส ถ้าใครเห็นด้วยพึงนิ่งเสีย ถ้าใครไม่เห็นด้วยพึงค้านขึ้นมา เมื่อท่านทั้งหลายนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าทรงไว้ว่าความนี้ควร เนี่ย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะเอาเข้ามาเนี่ย เข้ามาแล้วเป็นของคณะสงฆ์ ก็แจกจ่ายใช้จ่ายกันได้ ใช่ ใช่ ใช่
ผมก็ไปแจกให้ความรู้แล้ว ผมก็เข้าไปอยู่ในคำผมอยู่ เรายังไง
เป็นผู้แจก ตอนนี้พอใครขาดแคลนอะไรต่ออะไรมา สามเณรผู้นี้ก็จะนำของกลางเนี่ยแจก แจกตอนนี้ก็มีพระฉัพพัคคีย์ คือพระมีหมู่หกองค์เนี่ย ก็ตำหนิติเตียน ตำหนิติเตียนสามเณรนี้ว่าลำเอียง แล้วว่าลำเอียงไม่เป็นธรรม ให้คนอื่นของดี แต่เอามาให้เราเนี่ยเป็นของเลว ของเลวอะไรต่ออะไรมาแบบเนี้ยนะ ก็ตำหนิติเตียนไปรู้ไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเรียกประชุม ถามสามเณรว่า เธอทำอย่างนี้จริงเหรอ ว่าเอาของดีเนี่ยไปให้ผู้อื่น เอาของไม่ดี เอาของเลวเนี่ยมาให้พระฉัพพัคคีย์นี่จริงเหรอ สามเณรว่าจริงพระเจ้าค่ะ เอ้า ทำไมเธอทำอย่างนั้นน่ะ นะ ทำไมเธอทำอย่างนี้ได้ พระเจ้าข้า ก็เพราะพระอื่นทำคุณทำประโยชน์ให้แก่คณะสงฆ์ แต่พระฉัพพัคคีย์ไม่เคยทำคุณทำประโยชน์อะไรแก่คณะสงฆ์เลย เห็นไหม พระพุทธเจ้าเธอฉลาดมากที่แจกของเป็น เห็นไหม ไอ้คนอื่นทำประโยชน์อ่ะ มันก็ควรได้ของดี อันนี้ไม่ได้ทำอะไร จะเอาไปของดีเหนือเขาได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหม ก็เหมือนความดีความชอบเหมือนกันใช่ไหม ไอ้คนที่เขาทำ ถ้าเขาทำดีมันก็ควรจะได้ความดีความชอบ ไอ้คนที่โอ้ไม่เคยทำความดีความชอบ มีแต่หลบแต่เลี่ยง แล้วจะเอาความดีความชอบเหมือนไอ้คนที่เขาทำได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม ไอ้คนที่ทำเขาก็หมดกำลังใจที่จะทำ มันก็เป็นแบบนั้น พระเจ้าว่าเธอฉลาดมาก เพราะฉะนั้นไอ้การแจกจะให้เสมอกันทีเดียวก็เป็นไปไม่ได้หรอก เราก็พิจารณาดู เราควรจะให้ของประเภทไหนต่อบุคคลประเภทใด พระพุทธเจ้าบอก เราจะให้ของประณีตต่อบุคคลที่ควรต่อของประณีต เราจะให้ของปานกลางต่อบุคคลที่ควรต่อของปานกลาง เราจะให้ของหยาบต่อบุคคลที่ควรต่อของหยาบ เราจะไม่ให้ในบุคคลที่ไม่ควรให้ เนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ใช่ให้ไปหมดเลยนะ เราจะไม่ให้ในบุคคลที่ไม่ควรให้ ใช่ เพราะฉะนั้นแบบคุณแม่ชีแก้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงตาคนหนึ่งนะที่ก็ยกย่องหลวงตายกย่องว่าเรามีธรรมอย่างไรคุณแม่ชีแก้วมีธรรมอย่างนั้น ใช่ ก็คุณแม่ชีแก้วท่านบอกว่ายังไงบอกถ้าเราเมตตาไม่มีประมาณจะพบคนพาลตลอดไป นะ มีเมตตาโอ้ยแจกจ่ายให้ไปให้ไปแทนก็มองเราเป็นเมตตาก็มองว่าเราโง่หลอกก็ได้ง่าย <laughs> ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นประเภทที่เราก็ต้องพิจารณาด้วยปัญญาเหมือนกันทำอะไรต้องมีปัญญา ใช่ให้ผู้ที่สมควรจะให้ ถ้าคนไม่สมควรจะให้ไปให้มันทำไมกลับเป็นโทษเป็นภัยก็ได้ใช่ไหม ก็เป็นอย่างนั้น <laughs> เอาเดี๋ยวจะเชิญไปที่นู่นเนาะ